สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจและการเงินโลกนะครับก่อนอื่นขอแจ้งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนกรกฎาคม 64 นี้ก่อนนะครับจะจัดขึ้น 2 ตอนนะครับตอนที่ 1 และตอนที่ 2 นะตอนที่ 1 นี่คือตอนเดิมนะครับคือตอนแรกกันเองนะครับที่เคยจัดในช่วงปลายปี 63 นะถึงเมษายน 64 นะครับซึ่งจะมีมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลาย ที่ผมได้รับฟังมานะรับพินิจพิจารณานะครับถึงโอกาสต่างๆที่เป็นไปได้นะรวมถึงศักยภาพของการเกิด The Crash ในปี 2021 นี้นะครับจะเกิดสภาวะเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและก็เงินเฟ้อนะในสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างไรอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคม 64 นี้ครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับ3ชั่วโมงเต็ม ถัดมาอีกเสาร์หนึ่งนะครับคือเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม 64 เวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่ม 3 ชั่วโมงเต็มเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วล้นนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะอันนี้เป็นตอนที่ 2 เป็นตอนล่าสุดซึ่งผมได้ทำการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ไปในวันเสาร์นะที่ 12 มิถุนายนนะ64 ที่ผ่านมา The Great Reset ในทศวรรษ 2020 นะครับการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ นะท่านใดสนใจตอนไหนตอนที่ 1 หรือตอนที่2นะหรือสนใจทั้ง2ตอนนะก็ทักเข้ามานะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับในหัวข้อปลีกย่อยในหัวข้อใหญ่เหล่านี้นะครับ และโดยเฉพาะท่านที่สนใจ2ตอนนะทั้งตอนที่ 1 คือตอนพื้นฐานตอนที่ 2 เป็นอัปเดตนะผมก็จะลดค่าใช้จ่ายให้นิดหน่อยนะครับนะท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599 ซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีเนื้อหานะที่แน่น และอย่างนึงนะครับนะผมจะเว้นการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะไปยาวนิดนึงนะเดี๋ยวจะน่าเบื่อเกินไปนะผมไปจัดในช่วงปลายสิงหาคมนะครับ นะก็จะเป็นช่วง 20 กว่าสิงหาคมนะดังนั้นใครที่พลาดจากตอนนี้นะครับก็รอประมาณเดือนเศษๆนะครับอาจจะประมาณสักเกือบเดือนครึ่งนะฮะ ส่วนตอนที่3นะซึ่งเป็นตอนต่อจากตอนที่2นะซึ่งผมมอง นะคาดการณ์นะเหตุการณ์ต่างๆนะครับในทศวรรษ 2020 ไว้นะซึ่งผมก็จะเตรียมทำนะการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ในตอนที่3เนี่ยจะเป็นช่วงปลายปี 64 นะครับอาจจะเป็นไตรมาส 4นะปลายไตรมาส 4 หรือจะล้นเข้าไปใน ต้นไตรมาส 1 ของปี 65 นะครับในตอนที่ 3 ก็คงจะจัดในวันเสาร์นี่แหละครับนะแต่กำลังจะคิดชื่อตอนอยู่นะแต่ส่งภาพมาดูคร่าวๆก่อนนะสิ่งที่ผมคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นนะในทศวรรษ 2020 นี้นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกันต่อนะครับถึงความสำคัญของ Basel III นะและบทบาทของมันในทศวรรษ 2020 นะครับนะขีดเส้นใต้ Basel III กับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่สำคัญนะครับในทศวรรษ 2020 ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่เคยชมคลิปเก่าผมที่พูดถึงเรื่อง Basel III แนะนำให้กลับไปชมกันก่อนนะครับเพราะมีเนื้อหาที่ผมค่อนข้างพูดละเอียดนะถึงตัวเปลี่ยนเกมนะคลิปที่ชื่อว่าตัวเปลี่ยนเกมนะสำหรับทองคำ Basel III คาดการราคาทองคำสิ้นปี 64 อาจจะไปออนละ 2,100 ดอลลาร์นะครับอันนั้นคือคลิปที่1นะที่แนะนำให้ไปรับชมกันนะส่วนคลิปที่2นะครับเพิ่งทำไปนะไม่นานมานี้นะหากเกิดเงินเฟ้อมโหฬารนะครับ Basel III ยังคงใช้ได้หรือไม่นะครับเมื่อมันต้องมีทุนนะจากเงินกระดาษนะเพื่อจะไปเป็นตัว back นะครับในการซื้อขายทองคำกระดาษนะพวกทองคำที่ไม่ถูกจัดสรร unallocated gold นะพวกทองคำกระดาษตราสารอนุพันธ์ต่างๆนะสองคลิปนี้นะครับแนะนำส่วนคลิปนี้นะครับนะผมจะมาย้ำเน้นให้ฟังนะถึงขีดเส้นใต้ Basel III นะครับกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่สำคัญในทศวรรษ 2020 ขีดเส้นใต้ที่1นะครับก็คือว่านะ Basel III เนี่ยคือการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่เข้าไปสู่ทองคำที่ถูกจัดสรร allocated gold แปลว่าอะไรครับแปลว่า Basel III เนี่ยนะกำลังจะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่เข้าไปสู่ Physical Gold หรือทองคำจริงๆทองคำที่ถูกจัดสรรที่มีเจ้าของชัดเจนจริงๆนะนี่คือขีดเส้นใต้ที่1นะครับขีดเส้นใต้ที่2นะครับที่ผมนะอยากจะมาพูดถึงก็คือว่าหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ใหญ่ที่สุดสำหรับทองคำนะครับใน Basel III เนี่ยก็คือว่าโลหะมีค่านี่นะครับจะถูกจัดประเภทใหม่ จากที่มันเคยอยู่เป็น Tier 3 Asset หรือสินทรัพย์นะในระดับที่3นะหรือชั้น3นะซึ่งเป็นประเภทสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงสุด จะไปเป็น Tier 1 Asset นะครับหรือสินทรัพย์ในระดับ 1 ชั้น 1 ซึ่งขณะปัจจุบันเนี่ยถูกกำหนดไว้สำหรับเงินสดและสกุลเงินต่างๆนะครับนี่คือขีดเส้นใต้ที่2นะที่ผมมาชี้ให้เห็นนะครับถึงความสำคัญนะของ Basel III กับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่สำคัญในทศวรรษ 2020 นี้นะครับขีดเส้นใต้ที่3นะครับอันนี้เป็นมุมมองนะของกูรูนะทางด้านทองคำเนี่ย เขาบอกว่า Basel III เนี่ยนะครับมันได้สร้างการถือครองทองคำนะที่ไม่ถูกจัดสรรเนี่ย ให้มันแพงมากกว่า โดยทำให้มันเท่ากันกับระดับเดียวกัน นะของความเสี่ยงของการถือครองหุ้นต่างๆ นี่คือขีดเส้นใต้ที่3นะครับ นะ แล้วก็ดูขีดเส้นใต้ที่4นะครับนะเขาก็พูดถึงว่าเจ้า Basel III เนี่ยนะครับมีต้นทุนขนาดมหึมาทางการเงิน นะครับสำหรับบรรดาธนาคารพวกทองคำแท่ง ที่จำเป็นต้องหา 85% นะครับของมูลค่าทั่วไป ของตำแหน่งทองคำที่ไม่ได้ถูกจัดสรรของพวกเขา และจัดหาทุนให้กับมัน นะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงนั้นก็คือ นะการค้าทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรเนี่ยจะกลายเป็นธุรกิจที่ขาดทุนทางการเงินนะครับ อันนี้คือ4ขีดเส้นใต้นะครับนะที่ผมพูดได้ฟังนะทำไมมันถึง มีผลกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่สำคัญในทศวรรษ 2020 ขีดเส้นใต้ที่1เนี่ยนะครับนะเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่เข้าไปสู่ทองคำที่ถูกจัดสรรแปลว่าอะไรครับ เขาพยายามจะลดบทบาทนะของการซื้อขายทองคำกระดาษ นะของการที่ เก็งกำไร นะของการใช้ตราสารอนุพันธ์นะครับซึ่งมันไม่มีทองคำจริงๆอยู่เป็นการซื้อขายกัน ที่ไม่ได้มีการถือครองทองคำจริงๆอยู่มันถึงเรียกว่าทองคำที่ไม่ถูกจัดสรร นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีการเปลี่ยนมือนะซื้อขายได้หลายครั้งหลายลูกค้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือขีดเส้นใต้ที่1ที่เขาพยายามจะจำกัดนะลดความเสี่ยงจากการนะครับ ขายนะพวกทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรนะครับ ขีดเส้นใต้ที่2นะที่พูดถึงก็คือว่าเขายกระดับ ทองคำที่เป็นโลหะจับต้องได้ Physical Gold เนี่ยนะครับ นะจาก Tier 3 Asset คือสินทรัพย์ในระดับ3เนี่ยนะ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงนะฮะไปเป็น Tier 1 Asset นะเป็นสินทรัพย์ในระดับ1ชั้น1นะซึ่งขณะปัจจุบันนะถูกกำหนดไว้สำหรับเงินสด และสกุลเงินต่างๆขีดเส้นใต้2แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาให้ความสำคัญกับ Physical Gold หรือทองคำที่จับต้องได้ที่เขาเรียกว่า allocated gold หรือทองคำที่ถูกจัดสรรขึ้นมาจากที่เคยอยู่ Tier 3 Asset หรือสินทรัพย์ในระดับ3ขึ้นมาเป็น Tier 1 Asset นะหรือว่าสินทรัพย์ในระดับ1เทียบเท่ากับเงินกระดาษนั่นเองเงินสดเงินกระดาษสกุลเงินต่างๆนั่นเอง นะนี่คือขีดเส้นใต้ที่2นะครับ นะเราเห็นไหมครับเขากำลังยกระดับนะเหมือนกับ มันจะกลับไปสู่มาตรฐานทองคำยังไงอย่างนั้นหรือไม่ทราบนะประการใด ขีดเส้นใต้ที่ 3 ก็คือว่า Basel III เนี่ยมันได้สร้างการถือครองทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรคือไอตัวทองคำกระดาษ ไหน paper gold เนี่ยนะครับนะพวกตราสารอนุพันธ์นี่ครับแพงมากกว่าโดยทำให้มันเท่ากันหรือระดับเดียวกับความเสี่ยงของการถือครองหุ้นต่างๆแปลว่าอะไรฮะ ก็แบบว่าเขาพยายามจะลดบทบาทมัน นะครับนะทำให้มันแพงขึ้นทำให้มีต้นทุนมากขึ้นนะสำหรับผู้ที่ขายทองคำกระดาษ นะ นึกภาพไหมฮะ แล้วส่วนขีดเส้นใต้ที่ 4 ก็คือว่าเห็นไหมเขาจะต้องพยายาม นะทำให้ ทองคำนะที่ไม่ถูกจัดสรรเนี่ยนะกลายเป็นธุรกิจที่ขาดทุนทางการเงิน ที่เขาทำอย่างนี้เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าเขาต้องการให้มันมีเสถียรภาพทางการเงินและการคลังและการธนาคารนั่นเองเพราะถ้าเกิดวิกฤตในรอบต่อไปนะเกิดวิกฤต Market Crash นะหรือว่าเกิด Big Crash The Bust The Burst เนี่ยนะครับ นะแล้วไอ้ปัญหานะครับไอ้ unallocated gold หรือทองคำกระดาษเนี่ย นะครับมันเป็นการเก็งกำไรนะครับซึ่งมันจับต้องไม่ได้ นะเขาเลยจำเป็นต้องเอาทุนไป back มัน เอาทุนในที่นี้หมายถึงว่า นะ Tier 1 Asset ก็คือเงินสดนั่นแหละครับนะไป back มัน นะก็คือเอา Tier 1 Asset เนี่ยนะครับเงินสดไป back มัน นะเพื่อให้มัน มั่นคงนะถ้ายามเกิดวิกฤตรอบหน้าเนี่ยนะธนาคารยังเอาอยู่ นะธนาคารยังผ่านพวก stress test นะครับนะแรงกดดันต่างๆยังมีทุนสำรองอยู่นั่นเองนะเขาจึงพยายามจะจำกัด นะครับให้พวก การซื้อขายทองคำกระดาษเนี่ยนะครับมีบทบาทน้อย ลงเรื่อยๆนะถ้าไม่พร้อมนั่นเองแต่ถ้าเกิดพร้อมคุณจะต้องมีทุน 85% นะของมูลค่าไอตัวทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรเนี่ยอยู่นั่นเอง นะส่วนวิกฤตต่อไปที่เรามองเห็นว่าอาจจะเกิดเงินเฟ้อขึ้นหรือเปล่าหรือเงินเฟ้อมโหฬาร ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับทองคำนะครับเพราะว่าคำว่าเงินเฟ้อหรือเงินเฟ้อมโหฬารมันเกี่ยวข้องกับการขยายการพิมพ์เงินนะการขยาย currency supply อุปทานทางการเงิน โดยเฉพาะเงินสกุลหลักๆของโลกเนี่ยนะจากธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐนะ Federal Reserve ธนาคารกลางยุโรปนะธนาคารกลางอังกฤษธนาคารกลางญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แต่แน่นอนครับ นักลงทุนส่วนใหญ่จับตาดูที่ นะครับเงินสกุลดอลลาร์ธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองเพราะว่ามันเป็นเงิน สำรองของโลกนะครับ World Reserve Currency ว่าถ้าเงินสำรองของโลกนี้มันมีปัญหาการด้อยค่า หรือเกิดเงินเฟ้อ หรือถึงเงินเฟ้อมโหฬารเนี่ย เนื่องจากว่าเงินสกุลอื่นๆเนี่ยมันโยงอยู่กับดอลลาร์นะครับ แล้วว่าเงินทุกสกุลที่เป็นเงินกระดาษมันไม่ได้ผูกติดหรือ back ด้วยสินทรัพย์ที่แท้จริง เหมือนในอดีตอย่างเช่นทองคำ เพราะถ้ามันเกิดนะครับวิกฤตทางเงินกระดาษนะ fiat currency crisis เนี่ย ทำให้เงินมันด้อยค่านะเกิดเงินเฟ้อเพราะสูญเสียความเชื่อมั่น มันก็จะดึงให้เงินกระดาษเนี่ยแหละครับนะมันด้อยค่า ไปพร้อมๆกัน นะครับ แต่สังเกตไหมครับว่าขีดเส้นใต้ Basel III กับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาดันในตัวทองคำ Physical Gold เนี่ยนะครับทองคำที่จับต้องได้เนี่ย จาก Tier 3 Asset นะสินทรัพย์นะในระดับ 3 ขึ้นมาเป็น Tier 1 Asset สินทรัพย์ในระดับ1นะเหมือนกับเขาจะดันทองคำขึ้นมาเทียบเท่ากับเงินกระดาษเหล่านี้นะครับ currency สกุลเงินต่างๆเลยนะครับ ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขามีทางออกคือเขาดันทองขึ้นมา ไม่ทราบว่าเป็น the new case for gold หรือเปล่า นะเป็นกรณี ใหม่นะครับของทองคำนะ แต่ดูเหมือนว่า Basel III เนี่ยนะถ้าถูก implement หรือถูกใช้อย่างจริงจัง นะครับมันจะหนุนให้ระบบ การเงินการธนาคารมีเสถียรภาพมากขึ้น นะมากกว่าเพียงเงินกระดาษอย่างเดียวนะที่มันถูกพิมพ์ออกมาในปริมาณมาก นะครับแล้วก็เป็นการซื้อขายพวกทองคำกระดาษนะพวก สัญญากระดาษนะของทองคำซึ่งไม่ได้มีทองคำอยู่จริงนะพวกตราสารอนุพันธ์ต่างๆเนี่ย เพราะด้วยเหตุผลนะครับผมถึงมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีบทบาทนะครับที่สำคัญนะครับในทศวรรษนี้นะครับ 2020 นะที่เราจะมองเห็น นะว่าถ้ามันเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินครั้งใหม่รอบใหม่ ซึ่งก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสเกิดนะครับเพราะเมื่อดูจากไซเคิลวงรอบวัฏจักรต่างๆนะทางเศรษฐกิจการเงิน นะครับมันมีโอกาสที่จะเกิด Great Reset ในทศวรรษ 2020 ก็แปลว่าทองคำครับนะจะมีบทบาทสำคัญนะครับในทศวรรษ 2020 ผมถึงบอกทุกท่านเนี่ยนะควรถือครองนะไว้เป็น Real Safe Haven นะครับยามที่มันมี การพลิกผันผันผวนต่างๆในทศวรรษนี้นะมันสามารถ protect wealth preserve wealth เราได้คือสามารถที่จะป้องกันแล้วก็รักษานะครับไอตัวความมั่งคั่งของเราได้ นะถึงแม้ขณะนี้เขาจะดันทองคำขึ้นมาให้เป็น Tier 1 Asset นะสินค้าระดับ1เทียบเท่ากับเงินกระดาษเนี่ยแต่จริงๆแล้วถ้าเราศึกษาข้อมูลในประวัติศาสตร์ เราจะพบว่า นะครับไอตัวทองคำเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ preserve wealth protect wealth เราได้ จากภาวะเงินเฟ้อการด้อยค่าของเงินกระดาษนะครับ ลองย้อนดูในประวัติศาสตร์นะครับ ทองคำ1ออนซ์เท่ากันนะฮะมันปรับราคาจาก 25 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปเป็น 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับไปเป็น 850 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะไปเป็น 1,000นะครับ500 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะและแตะไปถึง new high ในรอบนี้ถึงประมาณ 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และในอนาคตนะครับนะอาจจะสูงไปกว่านั้นนะถ้ามันเกิดสภาวะเงินเฟ้อหรือเงินเฟ้อมโหฬารมา และขณะนี้ Basel III เริ่มที่จะใช้งานนะครับใน 28 มิถุนายน 64 ที่ผ่านมา และอีกหลายที่จะเริ่มใช้ในต้นปีหน้านะครับ มกราคม 65 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นทองคำมีบทบาทสำคัญในทศวรรษ 2020 นี้ค่อนข้างแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตาม และสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ